Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. I can be your best friend. I can be your least friend. I can be your boyfriend. But I don't wanna be your ex-friend. Don't you know this guy who sang a song about the highest common?
พี่แอมพี่แอมอยู่ไหนพี่แอม
โอ้ยอยู่นี่
โอ้ยโทษที รีบรีบ
เอ้าสวัสดีท่านผู้ชมสิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ
คู่หูตลอดทัวร์
คู่หูตลอดทัวร์วันนี้อยู่กับพี่แอม
วันนี้อยู่กับพี่บาวค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่บาว
วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่หมู่บ้านวังสะพุงค่ะ
มาทำอะไรคะพี่บาว
วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปท่องภูมิปัญญาเอ่อการทอเสื่อค่ะ
โอ้การทอเสื่อที่ได้เสื่อมานั่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะพี่บาว
ค่ะไปเลยค่ะ
ไป อ้าวเอาจักรยานโอ๊ย
ลืมได้ไง เอาเอาไม่เอา โอ้ยพี่แอมเหนื่อยอ่ะ
ไม่เห็นเหนื่อยเลย
โอ้โห ก็ดูสิ แล้วพิธีกรเราอยู่ไหนเนี่ย ที่ไหนอะ ฮะ
อยู่นู่นหรือว่าอยู่นี่ อยู่ไหนวะ นั่นไงพี่บ่าว
เอาไปนั่นไปกัน
พี่เมย์ นั่นไง
ไปไปไป
แม่ พี่เมย์เอ้ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยหาตั้งนาน
มาดูดอกดาวเรืองไง
ค่ะท่านผู้ชมเจอแล้วค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ที่จะพาเราไปดูการทอเสื่อแต่มามัวทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ เมื่อไหร่จะไปเนี่ย
อ่ะไปยังไงเลย
รออะไรไป
โอ้โหรีบไปเลยงั้นอ่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ป่าต้นโกกวัตถุดิบสำคัญที่เราจะเอานำไปทอเสื่อกันแล้วนะคะ เนี่ยเหรอต้นกกอ่ะพี่เมย์
ใช่
แล้วมันจะไปเป็นเสื่อได้ยังไงอะคะ เอาเราก็ต้องมีการรอเนี่ยว่าจะได้ต้นใหญ่สูงพอเหมาะกับที่เราจะทอหรือยัง แล้วก็มีการตัดแล้วเราก็เอาไปจัก แล้วก็ตากแดด
ตัดออกมาเป็นอย่างนี้เหรอคะ
อืมใช่ตัดออกมาเป็นอย่างนี้แหละ แล้วตอนนี้พร้อมจะไปดูการทอเสื่อหรือยัง
ไปพร้อมแล้วค่ะ
ไปรีบไปเถอะ
ค่ะ อันนี้คะจากกกต้นสดๆนะคะจะกลายมาเป็นกกแห้งค่ะ แล้วก็จะนำมาทอเสื่อค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราอยู่กับป้าติ๊กนะคะ ผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทอเสื่อกับเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะป้าติ๊ก
สวัสดีค่ะ
ป้าติ๊กคะทอเสื่อมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
แล้วเวลาทอเสื่อเนี่ยขายราคาเท่าไหร่
ถ้าผืนขนาดนี้นะ เราจะขายประมาณอยู่ที่ร้อยยี่สิบหรือสามสิบจ้ะถ้าใหญ่กว่านี้ก็ราคาก็เพิ่มไปอีก
แล้ววิธีการทอทอยังไงคะ อันนี้ต้องขึงได้ก่อนใช่ไหมคะ
จ้าก่อนที่เราจะทอเสื่อแล้วก็ต้องเอาด้ายมาขึงแล้วก็ทำสองคนจ้ะ
เพราะว่าถ้าทำคนเดียวมันก็จะไม่สุด
จ้ะ
งั้นเราก็มาเริ่มวิธีการทอเลย
ค่ะ เราจะทอแล้วนะขั้นตอนแรกแล้วก็สอดกกเข้ามา
ก็จะสอดกกเข้าไป
สอดให้มันถูกนะ
นี่สอดถูกแล้วนะคะ
เนี่ย
แล้วก็จะดึงไม้
ดึงไม้กลับคืน แล้วปฏิก็จะทอเข้า
แล้วเส้น
แล้วเราก็
มีการไพขอบด้วยนะคะ
ขอบด้วย
ไม่เสือหลุด
เนี่ยเสือจะได้ไม่หลุดออกจากเชือก
ลองทำเดี๋ยวเส้นนี้แย่ไม่ได้ แย่เข้าไปสอดเข้าไป
ไปดึงคืน
ตอนนี้พวกเราก็พอจะรู้วิธีการทำแล้วนะคะ เราก็จะลองทำกันเองบ้าง
จ้ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่เมย์กับป้าติ๊กมากเลยนะคะ ที่ได้ให้มามาให้ความรู้เกี่ยวกับการทอเสื่อกับพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะพี่เมย์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับเสื่อที่ทอกันเมื่อตะกี้นะคะ ทอเสร็จแล้วหน้าตาออกจากมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่สวยงามมากเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการคู่หูตะลอนทัวร์ก็หมดเวลาลงแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร เธอเลวจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางโถมอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุ ทางโถ สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้